ตอนแรกเลย
ตอนแลงพรุ่งนี้ค่ะ ข่าวด่วนมาบอกน้องสี อีเสี่ยวก็บุกขึ้นมาหาบ่เสี่ยว
มาเข้าพี่น้อง
ว่าสิให้เสี่ยวไปฮอดเรือนได้
มาน้องซีอีกแล้ว กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เจ้นะ
มาเฮ้ยมาใช้เสียไปนำไปฮอดเฮือนพู้นแหล้ว
ไปดิปะลุง
เฮ้ย
ฮะ
ไทยเสี่ยวไปกินน้ำปะ
ไปเฮ้ย
ไปเที่ยวเฮ้ยปะ
เชื่อใส่เฮ้ย
ฮะ
ที่เธอจะไปใส่
ไปบุญอาจารย์
ไปบุญอาจารย์
มือเลิก
เย็นนี่แหละ
นี่นะตัวเองสิไปส่งช่องนี่จังหวะ
ไปไปสิ
อืม
เออ
ไอ้เสี่ยว
นี่ได้เลย
สบายดี
สวัสดี
โอ้ได้เสี่ยวผู้ไทย
เออไปเสียผู้ถ่าย
พอเสี่ยวก็ได้พอเสี่ยวมานำซะดอก
มามาสิพาเนี่ย สิพาให้กิน
ผ้าก็ฮอดบ่เข้า
ให้พอเสี่ยวพาเฮ้ย
สำบายดี
เฮ้ยเฮ้ยอาหมัวเองเอามาให้โตเด้อเองบ่ได้เอาเงินได้
ขอบคุณนะไปล้างมือให้เสียเงินให้ละ
อืม
บอบอเอาให้
อืม
เอาเหรออืม
เสี่ยว
อืม
สี่สิบบาทนะเสี่ยวเอ้ยบ่ได้แพงดอก
มันคือแตก
มันร่นแล้วมันแตก
หาบ่ทัน
เอามาใส่เบิ่งดู
เนี่ยเขาล้างมือ
น้องซีโทรนำนะ
เจ้าสิไปหับนะได้ทัน
เรือนเราน่ะบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย
บ่ลุง
แต่อุ๊ยน้ำมันเด้ซะ
เจ้าสิไปหับได้เอามาแล้วแม่เหยื่อฮะ
บ่
มาแล้วกินเราได้พี่น้องครับ
น้ำมันแตกเบิด ยายแปรไปไสพี่อ้าย
เอาชื่อกระปุ้นมาโหลนึง
อะไรนะอูดหนูได้อยู่พี่อ้ายอูดหนูว่านนี่นะ
ได้อยู่
ตัวใหญ่บ่
มีตัวหนึ่งทำแข้งอยู่
ฮะ
ทำแข้งอยู่แล้ว
ใส่กินแล้ว
กินแล้ว
โอ้ยปานกันจักคนน่ะนะ
ผ่านช่องพูดเลย
ป้าหนูตัวสำแข็งนั่นแหละจังว่าซุเฮาอยากอยู่เบิ่งว่าบ่จูบน้ำใส่หูมันจักเทื่ออืมค้ำบ่ได้นะพี่อ้ายค้ำบ่หนูออกมาน่ะ
ทำมันได้
โอ้ย
อันนี้งวดเถอะอยากอยากขายสิบเอ็ดสิบสองน่ะ
โอ้ยบ่ได้ยินเรา
ฮะเจ้าหามันกินเพื่อหญ้านะ
เรื่องนี้แหละ
หญ้าอันเพืองหญ้าทางเทิงเราสิไว้จาม
ก็เดี๋ยวว่าสิเอาให้มันกินเนาะ
บ้าบ่เราไว้จามมันไผ่หญ้า
เอาขึ้นไว้หายานเพิ่นกันง่วงกิน
อืม
กินเรื่องนี้แหล้วมันแล้วง่วงบ่ได้เรียนนะง่วงบ่ได้ซักยา
เจ้าสิก่อบักพร้าวอีกติพี่อ้าย อันมันแท้ต้องซักอันถ่ายท้องแล้วก็มีวิตามินเนาะพี่อ้ายเนาะเออเราเลี้ยงนะเฮ้ยแต่โดนๆพุ่นน่ะ
ง่วงบ่ได้เรียน
ถือดู
ยังเด่นเลย
ถือดู
อาหามคือให้ป้าเนาะ
ถือเอาลูกวินก็สิไปหาพ่อ
สำบายดีป่ะลุง
จะไปดีปลาลุงนะแม่
ไปเป็นป่าลุง
สาวามาถิ่มให้แต่เช้าพู้นสิไปหาพ่อเพิ่นอยู่บรรณาจารย์เนาะพ่อของเพิ่นนั่นแหละ
เขาอ่านเจ้ามาเลย
ป้าว่าให้อยู่นำพ่อเด้อถ้าบ่อยู่
อยู่พอมันก็หัวอักๆแล้ว
อืม
มันเห็นจะทันไปสัก
เอฟ ซี สิเคยเห็นอยู่ดอกเพิ่นมามัดข้าวซอยปีน่ะเนาะแต่เราบ่ได้ว่าพ่อว่าวินดอก
หากเราฮู้อยู่เขาฮู้แล้วบ่
เขารู้บ่บ่รู้อุ๊ยกระปูมาไสนี่
บ่แล้วเขาฮู้บ่ว่าสว่าน่ะ
รู้
เห็นว่าแต่เราว่าดราม่า
บ้าบ่ <laughs> มันก็เว้าเนาะว่าตัวคนต้องเป็นแม่ฮ้างพ่อฮ้างเว้าหลายหลายๆพู้นๆพี่อ้ายสิเฮ็ดหยังอีกแหละ
เฮ็ดอะไรอีก
จับไหมเฮ้ย
จับได้นะ
ชี้มาจับเลยแม่กับมันพ่อมาแขกนะ
จับตัวใดเด้อ
ขาดเลย
เอ้
บ่เฮ็ดตั้งขึ้นมาเล่นนี่
ว่าเอาได้ก็ได้
บ่เห็นบ่เห็นนั่นแชทหาสิขึ้นมามื้อนี้นะบ่
แต่หาเอง
ขึ้นขึ้นมาฮอดว่า
เขามีคือเอาเชี่ยวจะบอกไงเนาะ
เป็น พูดนะหืม
พากันกินมะพร้าวเอาบ่เสียเฮ้ยแล้ว
จับจับโอ้ย
แต่เออ
กูบ่อยากเห็นคนสิหัวแตก
พอแล้วตัวนายายแป้มายายแป้
เอาแล้วเอาแล้วยายแปรสิซูน
เอามาเลยแม่เหยื่อ
พี่
ยายแป้ศูนย์เนี่ยนะเฮ้ย
อะไรสะอาดมากนะแม่สี
เหยื่อ
มาปูนะ อันนี้แล้วใส่อันนี้แล้วสุข่อยมากกับใส่อันนี้แล้วกินนานเออยายแปรไม่นิยมใช้เหยือกค่ะท่านผู้ชม
เราใส่นี่
ใช้โอโอขันอันใส่บาตร
ใส่บาทนะ
อืม
นี่นี่ก็ดีคือกัน
น้ำตาล
เฮาเรากินมาจนเมื่อยแล้วใส่โออันอันนี้นะ <laughs> ปีไทยกับโอตัวนี้
วะ
เออใหญ่ยันโอตัวนี้แล้วเนาะสีเฮ้ย
ยายันโอ
ยายแป้ไปใช้สิยายแป้
เมียไป เมียแล้วไปอันนั้น
ไปเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหยา
หุยน้ำคือลายเธอเฮ้ย
ตัวนี้
ป้าสองหมากอยู่เต็มโอ
มื้ออื่นตอนแรง
สิเอาจอกมาดูกูสิตักกินก่อนนี่
บ่บ่พาใส่น้ำตาลเด้อเฮ้ย
มีเพิ่งจะใส่น้ำตาล
เพราะว่าเฮายังเจ็บคออยู่
เออ
ไข่ได้เฮ้ยฮากะลูก
มา
อืม
พอเสี่ยวน่ะก็ยังบ่มีแห้ง
เออ
พากันไปเที่ยว
สิขึ้นเวียงว่ะกระทันหันแต่กี้ว่าสิขึ้นวันที่สามสนสุดท้ายมาเอิญแล้วทีเบยสงสัยสิได้สุดค่าคิงขึ้นอยู่เนาะเฮ้ยเนาะบ่ทันได้เก็บอีหยังใส่เออทีบไปฮอดนะ <laughs> สิเอ้ยมื้อแลงเก็บของเด้อพี่หมอ
ว่าสิพาสีไปทีมว่าญี่ปุ่นเด้อ
เอาเฮ้ยกินก่อนเจ้านะ
ที่ว่าอยู่พุติ
เอาขากลับหรือตัวใครตัวมันนะ
หรือว่าบ่สงสารนั่นหลานบ่นะ
หืม
บ่สงสารจังดิบ่
หืม
ตักกินก่อนเจ้านะ
เนาะ
ตักกินก่อนแล้วให้เสี่ยวตัก
หรือว่าใจดำ
มันคือมีแต่คนในหัวน่ะบ่
หรือว่าเขาใจดำ
หวานหวานกว่าน้ำตาลก็
อื้อหือเจ้าตักจอกหนึ่งโลดได้ให้เสี่ยวไปใส่น้ำตาลเพิ่นเพิ่นบ่กินใส่น้ำตาลให้เสี่ยวตัว
กินอยู่คันบ่เป็นหยัง
อืม
เจ็บคออยู่จักปีแล้ว
อายุ
ปีแล้ว
ฉ่ำสุข่อยนี่แหละเฮ้ย
เจ้าคือ
อื้อหือเอานอนนอกมุ้งแล้วมื้อแลงนี่หือมึงดูนะเฮ้ย
ว้าว
มึงดูนะ
ชอบคือกันแหละเจียวกันยังงามชอบ
คือยังยังน้อยอยู่บ่
นอนนอกมุ้งแล้วมื้อแลงน่ะหือมาว่ากูเฒ่า
บ่แล้วคือยังยังน้อยอยู่
เฮาเพิ่นผู้เต้เนาะเฮาเพิ่นผู้ใหญ่
คนบ่กล้าว่าที่เจ้าคือเฒ่า
อืม
เสี่ยวก็ยังน้อย
เออ
เฮาก็เท่ากันแล้วทำกันเฮ้ย
อืม เฮ้ยเอาให้จัดการนี่นี่หมากนี่บ่เพิ่มผ่านเนาะยันกินบ่หมดโตเอามื้อหันให้ผัวโตกินเลยเฮ้ย
เออเอาไว้นะเฮ้ย
อืมไปเอาลงสี่หน่วยเลยจีเนี่ย
เอายังเฒ่า
น้อยแล้ว
อืม
เออ
พุ่นเลยเฮ้ยลงมาแต่เวียงจังสิลงไปเล่นนำเฮ้ย
จ้า
อืมๆ
ซีซีมาขูดนะแม่มึงไปใส่เลย
อืม
ใช้อันโบ่งนะนี่นี่สิ
ลูกชายว่า ไปเกาะ
อันขี่รถมาพี่น้องสุเฮาสิไปบ้านสาวเอื้อยเลยเนาะ
ลูกชายว่า ไปเกาะหมอกล้อง
นี่สาย
กล้องอือ
ลูกชายเจ้าบ่
ลูกชายเดียวแล้ว
อืม
ป้ากินมื้อนะคัก
ไปบ้านสาวเอื้อยแล้วก็
บ่ไปแล้วไปไสดิน
สิขึ้นปากซองไปซื้อน้ำมันมาให้เฒ่าแม่พี่น้องจ้าน้ำมันเพิ่นเบิดเนาะเพื่อเฮาลงมาแต่เวียง สองสามมื้อ <coughs>
ผ้าตัวนี้ก็
วันที่สามน่ะไปเฮ้ย
มามื้อแลงนี่สิไล่ขาให้เพิ่นไปตัดผมเกาเหลา
เออ
ผัวมึงนั่น
เอาตัดผม
เฮ้ย
ตัดผม
ส่วนเสี่ยวไปตัดแน่
ขาแล้วได้สิได้ตัด
ส่งน่ะเด้ ฮะ
แชตหา
อืม
คือหยัง
ชวนเสี่ยวไปตัดมื้อแลงนี่ซั่นบ่ได้ไปหาเอื้อทิพย์นั่นน่ะโกยๆข้อยอาย
ลองทรงคือเก่าแล้วเฮา
เออ
ส่งน่ะเด้ที่สุเฮามันคือบอกหมดแล้ว
ยังบ่ทันบอกมันสิคืออยู่บ่เฮ้ยผู้อาทรงหล่อๆอีเหนา
ส่งน่ะหล่อๆเด้อเฮ้ย
<laughs> พะย่องเขาให้ผัวมึงดู <coughs>
เอาส่งน่ะเฮ้ย
ลองทรงเลยเฮาทรงตำรวจ
เฮ้ยส่งน่ะน้ำจังหล่อ
มาสิขึ้นไปเอาจอกอีกเร็วๆ
จอกบ่อึดบ่ยาก
หมายลาแน่หมายเพิ่มมือ
อืม อิหยังของมันนี่พี่น้องอีสีอ้า
เอาโบงไหมยาย
อื้อหือ
บ่ธรรมดาบ่
โถ่ โอ้โฮ โถ่ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โพดโพเนาะอืมเครื่องแต่งหน้ามันนะหลายกว่าของเราอีกเนาะ <laughs> จักมันหยังมันยา
มันน่ะเอื้อยฝากมัน
เจ้ากับลาวกับผู้สาวเนาะ เจ้ากับผู้เฒ่าจังสิจำของลาว
อ้าเฮ้ยของแบบของดีเลยนั่น
เจ้าเบิ่งหัวงอกเสี่ยวเจ้าหั้นน่ะเต็มหัวอยู่หั้นน่ะ
บ่แม่นหัวงอกเด้
การเอาไปได้แล้วเนาะ
ชี้คอด้วยค่ะภายในเจ็ดวัน
บ่แม่นหัวงอกว่าแต่แม่
งอกเลยเฮ้ย
อันนี้แหละ แต่งเอาอันนี้
งอกข้างงอก
มามาหาเสี่ยวเรา
แดง
อันเสี่ยวน่ะบ่ได้ไปหาเราได้พี่น้องเอ้ยฮ้องบอกเสี่ยวว่าอย่าไปหาเรา
เสียวัสลีน
<laughs> นางขึ้นมาหาน้องสีคือเก่า มาลาดกันคือเก่า <coughs> ให้นางไปผู้เดียวนางสิไปบ่ถูกดอก บ่จักทางไปซ้ำ
ถือ
นางบ่ได้เคยไปไส
อืมมือข้อยคือแตกคือขี้กันขาดเลยวะ
การนี่คือยังไง ไม่ต้องอายเยอะนะ
มึงแน่น่ะ ฮุกอยู่คู่มือคือว่า มันมาแต่ไสวะ
เอามาเดี๋ยวนะจอกอ่ะ
อืมอันเดียวก็กินโลด
เอาโบงมาแน่มันมีคู่กัน
ก็อยากได้เด้
อืมพี่น้องน้ำมะพร้าว
ของไทยนั่นเฮ้ย
ไอ้กินเฮ้ยพวมยายแปรบ่อยู่นี่อย่าปากอย่าปาก
มันมาก็จมเลยเนาะ
จมแล้ว
ยาย คันข้อยนี่จ้าวขายแล้วข้อย
<laughs>
ขายยัง
ดกได้เหมือนเว้า อื้อ
เคยเดินนี่แหละ
เลี้ยงหลายคนแล้วบักพร้าวน่ะ
มันหลายกะเนาะ
นี่เฮ้ย มันจะไปขายได้
ฮะ
ขายพอดีกระเทิน
อืม
หักปูเรือนได้ดอกสามหลัง
เอาไปปูเพื่อนมาพี่
ในไสเดินละฮอดไส
เด้นี่นะอ้อมมันน่ะลักษณะน่ะหัว
ค่ะโอ้โหนี่น้อง
ตัวนั้นก็บ่แม่นบ่ตัวตุ่มน่ะ
อะ เด้อันเรือนเสี่ยวกับผัวเพิ่นน่ะเด้นี่
อือ
เพิ่นสร้างกับผัวเก่าเพิ่นเด้น่ะ
ตะกี้นะ
นี่ๆๆๆใกล้ๆนี่
อืม
บ่แม่นเธอว่ะ
หัก
เขาเพื่อ
ที่ต่อ
<laughs>
นเฮ้ย
ไปนะชื่อดิได้เช่าเลย
ตายเด้อเดินเฮือนงามนะ
เรือน
เนาะ
สองห้อง
เออคักเด้อ
โอ๊ยข้อยยังอิจฉามันเลย
ต้น ต้นม่วงก็เตี้ยอะลีเนาะ
เต้เลย
ตัดยอดบ่ตัดมันบ่นี่
โตกินข้าวกันยังเฮ้ยเช้านี้เฮ้ยเสี่ยว
กินเอาว่านี่ค่ะ
เออ
อ๋อดอกพร้าวตัวงามบ่กินแต่เตี้ยนี่ในกกพร้าว
อุ๊ยพ่อมึงบ่แม่นเว้า
ป้าเขาจะไม่เข้าโอ้
จั่งใด เอฟ ซี เพิ่นจะห่วงฮอดเรือนเสี่ยวอยากไปหาฮอดเรือนก็บ่ให้ไปบ่แม่นพี่น้องเว้าเล่นเว้าหัว นางก็เฮาก็คนไปเนาะก็บ่เป็นหยังเฮาก็เลาะอยู่จั่งซั้น <coughs> เลาะจน เอฟ ซี อั่นเว้าเฮ้ยมีแต่เลาะกินเรือนนั้นเรือนนี้เฮ้ย
เอ๊ะ
ข้าวเพื่อนตัวเองจะบ่ได้กิน
<laughs> เฮาไปเลาะนะเฮาบ่ได้กินข้าวได้เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่ แม่ว่าจนเฮ้ย ข้าวนั้น หนึ่งมื้อได้ก็เหลือมื้อได้ก็เหลือ
มากินโลด
เฮาก็บ่ได้ไปกินแบบเรือนนั้นเรือนนี้นะเฮาไปนะเฮาเฮาไปเฮากินหั้นกินนี่แล้วก็แล้วแล้วซื้อไปกินเองน่ะเนาะ
เฮาบ่ค่อยได้กินเนาะ แม่นอยู่กินกินให้
กินนะฮะ
อ๋อมีถุงยางบ่
อิหยังอีกล่ะสู
เดี๋ยวยังของอย่างนะ
สิห่ออีกล่ะ
บ่ต้องห่อดอกเฮาบ่ให้เจ้าห่อ
อือ
เพราะว่าคันบ่เจ็บคอนี่กินหมดแล้วนี่
น้องสีเตรียมตัวแทบไม่ทัน ก็สิไปนอนสองสามคืนนั่นแหละสิเอาไปจักประมาณสามสี่ชุดหั้นแหละ
อืม
เออ
สองคืน
พ่อเดี๋ยวผ่าตื่ม
งามน้อย
มาเด้อครับ
ตักให้มันแหม
ดีนะ
กินบ่เบิดดอกนี่นะก็ได้เดี๋ยว
อย่านะครับจมแล้วนะครับ
ส่วนสุดท้ายก็ยายแปได้กินเจ้าของบักพร้าว
ด่าพร้อมบ่ หรือจม
จม จมมันสิข้อยบ่สนใจเลา
อืม จักตื่นไปจักตั้งแต่ตีสี่พู้น โพดโพ
ฮะ
ดูคัก
ไผ
ป้าละ
อือตื่นดึกลุกเช้าแล้ว ที่นอนก็คือสิบ่ตกแล้วเนาะพี่อ้ายเนาะ เออสิ้นแล้วบ่บัดนี้ เออ
บ่คันลูกเขยนี่มาอยู่ได้สองอาทิตย์
เพิ่นอั่นเพิ่นตกที่นอนยายแปน่ะ
ชอบที่ยังก็นะบ่
โอ้ย
เนาะ
ยังสองที
สองอาทิตย์เขาก็ย้ายเรือนแล้ว จมแม่เฒ่าตื่นแต่ตีสี่นี่
อืม
ลุกมาปะ
ไปเด้มาเป็น
ใครใครแน่แต่สีมึงไปอยู่นำผัวโลดแค่นั้นน่ะอืมบ่ต้องเอาผัวมาอยู่นำผัวโลด
อยู่ในพัวแล้วนะ
อืม
เผาแล้วบ่ได้เผาเว้าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้อง
<laughs>
ตอนนั้นสิว่าโอ้ยลูกน้องเขยคือมาเผา
อ๋อตะกี้
อันไก่ยายแปความแสงน่ะพี่น้องโป๊ะอยู่ปลายบกผู้ใดผู้
กันป้าไปไทยนะเห็นมันขึ้นไปมันไปไทยยังว่าชนไม้อยู่ว่าขึ้นไปเบิ่งเห็น
เออเห็นแล้ว
ป้อนหัวปลาล่ออยู่ในกระตาน่ะ
ลอยอยู่ มันไม่รุดนะ
เฮ้ยต้องบอกว่าเสียวอยู่
โอ้ยก็แล้วก็ตาขึ้นไปให้
บอกหยัง
ประมาณต้องบอกว่าเสียวอยู่
บ่
อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานคือเก่าบ่เฮ้ยเสี่ยวน่ะ อืม
เฮ็ดอัน
บอกอันเอ็งขึ้นข้อยขึ้นไปหาเสี่ยวก็ได้เฮ้ยบ่
เฮ็ดอัน
คือขึ้นไปหานางสี
โอ้ขึ้นไป
หาเสียกัน
ไปไสก็บ่ออกแล้วนี่
อืม
<coughs> เต็งน่ะบ่ได้บอกเลย
อืม
ตื่นมาน่ะบ่ได้บอกกันได้อยากไปกับคนทางโลดค่ำมาจั่งเห็นกัน
อืม
เออ
แม่น
อีหลีใด บ่ได้บอกว่าสิไปไสน่ะเพราะว่าเราบ่ได้รู้จุดเราสิไปเดะ
อืม
มันต้องออกแต่เรือนแล้วก็
อืม
ชวนกันไปเว้ากันไปแล้วก็ไป
นี่มื้อนี้ละผัวถาม
อีหลีบ่เฮ้ย
สิไปไสมื้อนี้
เพิ่นว่าอื้อหือ
อืม
ปกติบ่ได้ถาม
อืม
เด้
สมพื้นมีเมียน้อยในความพันเนาะ
อ๋อนั่นแหละเขาเป็นห่วง
ฮะ
<laughs>
มันเริ่มเป็นห่วงมาแล้วเด้
อื้อหือ
ผัวผัวถามว่า สิไปไสทางใดมื้อนี้
เพิ่นว่าบ่แม่นเห็นพายกระเป๋างามบ่
อืม
อา
ยังบ่ได้แต่งตัวเลยตอนนั้น
บ่
อืม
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 มึงเขาก็มึงก็เขาก็คิดแพงกูนี่บ่บ่
เออ
อืม
อย่าว่าได้เขา เขาบ่ถามนะลางลางคนน่ะคิดก็คือคนบ่ห่วงกันเขาว่า
อืม
แม่นบ่
แม่น
มันคิดได้คือก็มีโทรศัพท์นี่ผัวบ่โทรหาจักเทื่อนี่ก็
บ่บ่ค่อยโทรหา
ก็แนวหนึ่งอีก
แล้วก็บ่นำอีก
อืม
เออบางเทื่อยังว่า
บ่โทรหากูเฮ้ยถ้าบ่โทรหากูก็ด่าเดะ
มันมันมีมี มันมีหลาย
มีโทรศัพท์ไว้โทรหาผู้ใดคือบ่โทรหากู <laughs> ด่า
ผัวก็บ่โทรนะ
ว่ามันมีหลายประเด็นในคนความคิดบ่คือกันเด้
บ่โทรนะ
ใจก็บ่คือกัน
บ่โทรนั่น
มันเพื่อสิเอาใจ
บ่โทร
ห่วง
กันได้
ฮะ
ย้านร้าย
มันบ่ได้
อืม
ที่จริงก็ห่วง
คือ
บ่ห่วงหรือบ่ห่วงบ่อันเอ่อถามเนาะอันไปหันไปนี่ผัวเขาน่ะโทรนำแซวๆนะ
อืม
ว่าอยากมีโมเมนต์แบบรับโทรศัพท์ผัวเด้อ <laughs> ว่าบ่บ่เป็นห่วงบ่ฮู้บ่เขานะจักสิห่วงหยังไงอยากไปไสก็ไปก็
เจ็บเลยนะสาวเอา
จุกบ่
หนาวไง เขาเจ้าสิไปบุญนะเฮ้ยนั่นน่ะ
จุกเลย
จุกเลยกูบ่
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันอยู่ปางบุญพู้นแหละคันสิได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะคันสิสะดวก
ยุยุ
ผู้ลางคนมันก็
มื้อนี้ก็ได้มาหาอีเสี่ยวคือเก่าพี่น้องจ๋า
ก็น้อยใจได้
อืม
ไปมาหาสู่ฮักแพงกัน
ผู้ลางคนก็บางทีมันก็คือ
เดี๋ยวจักมื้อจั่งสิเอานางไปเบิ่งเรือนเราเนาะอือไปเบิ่งเรือนเราไปเล่นเรือนเราจนได้นางสิน้อยใจเนาะเฮ้ย <laughs>
เรือนเราก็บ่อันนั้นดอก
พอเสี่ยว